สวัสดีเด้อจ้า Tutaphafan ค่ะ โอ้ยมื้อนี้ดีใจดีใจค่ะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆเด้อจ้ะเด้อที่เป็นกำลังใจเอ่ยที่กดติดตามเอ่ยค่ะ กดติดตามเบิ่งเอ่ย Tutaphafan ลางเทื่อคลิปของเราก็ถ่ายอันไวๆนะคะลางเทื่อเฮาเอ่ยมันลืมเนาะค่ะเนาะถ่ายก็จนลายตาพ่อแม่พี่น้องก็ยังกดติดตามมาเบิ่งเบิ่งเบิ่งเอ่ยค่ะ อันเอ้ยดีใจเรื่องเต๋อคนติดตามวันนี้หนึ่งร้อยคนแล้วค่ะ เบิ่งเอ้ยเนอะอันเอ้ยเนอะเฮอดอกอันดอกไม้สีขาวเนาะค่ะเนาะอยู่น้ำสวนหลังเหือนเอ้ยเด้อเบิ่งเด้อ นี่จ้า เฮอดอกไม้สีขาวนะคะความบริสุทธิ์ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อที่ติดตามเบิ่งเอ่ยร้อยคนแล้ว ร้อยคนที่เพิ่นกดติดตามหั้นยังบ่มีผู้เหลือกดอันออกก็ขอบคุณหลายๆที่ว่ากดแล้วก็กดเลยเนาะค่ะเนาะบ่บ่บ่กดลบกดเตอซินี่นะ หนึ่งร้อยคนแล้วค่ะ เอ้ยก็ปลื้มใจค่ะดีใจขนาดเลย บ่บ่นึกว่าอันคนน่ะอัน มากดเบิ่งเอ้ยเนาะค่ะเนาะ เพราะคลิปอันกินกาแฟกินกาแฟดำ ที่เอ้ยทำคลิปกินกาแฟดำแล้วก็เว้าภาษาญ้อเนาะจ้ะเนาะสาวญ้อภาษาญ้อภาษาพื้นบ้านพากินกาแฟดำ แบบธรรมดาธรรมชาติเนี่ยค่ะ ก็มื้อนี้ค่ะคนกดแล้วหนึ่งร้อยคนเต็มถ้วน ชื่นใจเด้อค่ะถ้าร้อยคนนี้เอามาเรียงแถวก็แถวละสิบก็เป็นสิบแถวแม่นบ่ แค่นึงเอ้ยก็นี่ค่ะเอ้ยก็หัวใจเอ้ยก็พอง โตอันปลื้มใจค่ะแล้วเอ้ยก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายหลาย ที่มากดเบิ่งติดตามเบิ่งเอ้ย Tutaphafan เนาะจ้ะ ที่มาเบิ่งลาวว่าเออเราพาเอ็ดแต่แด่มื้อนี้เราพากินกาแฟดำ เราพาใส่เรื่องหั้นเรื่องนี้ให้ฟังอยู่บ่ หรือว่าเราเราอันบ่เว้าเตอหรือว่าเราพานั่งตากแดดเนาะค่ะเนาะ คลิปพานั่งตากแดดนั่งตากลม ลางเทื่อเอ้ยก็บ่เว้าเตอก็ซื่อๆก็ พากินกาแฟซื่อๆสิค่ะ อันนี้เอ้ยเอ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณหลายที่สุดเลยหลายหลายทุกคนเลยที่มาเบิ่งเอ้ยแล้วก็ผู้บ่เบิ่งเอ้ยก็ขอบคุณคือกันค่ะบ่เบิ่งมื้อนี้มันก็มีมื้อต่อไปเนาะค่ะเนาะคนเฮามันบ่แน่แม่นบ่ อันนี้อันนี้ก็ตามอัน ที่ว่าน่ะค่ะแต่ว่าขอบคุณหลายๆค่ะถึงร้อยคนมื้อนี้ก็ สำหรับเอยหันก็ปลื้มที่สุดดีใจที่สุดค่ะ ดีใจที่สุดเลยค่ะหนึ่งร้อยคนแล้วที่ติดตามนะคะ อันนี้ก็ค่อยๆไปเนาะจ้ะเนาะเป็นกำลังใจให้กันและกันเอาค่ะให้ดอกไม้ ให้ดอกไม้หิมะนี่ค่ะ ดอกไม้หิมะสีขาวสดใส เบิ่งบัดนี้ก็เอ้ยน่ะพามากินกาแฟดำบ่คะบัดนี้ก็ได้ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อที่เบิ่งเอยที่ติดตามเอยค่ะเป็นกำลังใจให้เอยมาตลอดก็ขอบคุณหลายๆมาบัดนี้เอ้ยน่ะพามากินกาแฟค่ะ เอา นี่ค่ะดอกไม้พี่ดอกไม้เอาวางตรงนี้เด้อ นี่ ดีใจหลายทุกมือก็บ่ได้ซื้อ มากดเบิ่งเด้อ หนึ่งร้อยคนพอติดอันอัน ผู้เพิ่นกดเธอน่ะค่ะ มาค่ะ อ่ะเอ้ยก็สิบอกว่ามาเด้อจ้าเด้อมาดื่มกาแฟดำกับเอ้ย Tutaphafan จ้า คลิปนี้ก็คนติดตามหนึ่งร้อยคนค่ะ หรือว่าภาษาญ้อบ้านเอ่ยค่ะเพิ่นก็สิบอกว่า มาเด้อจ้าเด้อมาฮ้องนำกันอันผู้เบิ่งเอ่ยร้อยคนติดตามเอ่ยก็ผู้บ่บ่ติดตามก็มาฮ้องนำเอ่ยค่ะ ม่วนๆจ้ะมะ บ่ฮ้องก็มาเบิ่งเอ่ย Tutaphafan ฮ้องให้ฟังเนาะจ้ะเนาะ ภาษาญ้อบ้านเอ่ย Tutaphafan เพิ่นก็สิบอกว่า มาเด้อจ้ะเด้อ มาเด้อจ้ะเด้อมากินกาแฟดำเกิด Tutaphafan เด้อจ้า มาหูบกาแฟดำค่ะบัดนี้ก็ได้ ว้ายมีแฮงมีแฮงเนาะจ้ะเนาะ โอ้หอม มา บัดนี้ก็ตามด้วยนี่บ่ค่ะ ขนมประจำเมืองค่ะสโตรบวาโฟสโตรบวาโฟนี่จ้ะ อืมกาแฟก็หมดพอดีเนาะจ้ะเนาะ อันคลิปนี้ก็ขอบคุณด้วยจ้าเด้อ ขอบคุณทุกคนเลยค่ะ เจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ